ปลามันลึกมากเลย เฮ้ย เอ้า เรียกปลาปล่อยก่อน เราก็ตัดกับเปลือก สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเราอีกแล้ว หาเรื่องตั้งวงครับ ตอนนี้เราจะพาไปหาของป่า ไปครับ เฮ้ย ไอ้ชิปป่า เฮ้ย ปลามันลึกมากเลย เฮ้ย เอ้า ออกเร็ว ออกเร็ว ไปเร็วพวกเรา หาของป่ากัน ไปครับ
เมื่อกี้มึงไม่ได้ทอดอย่างนี้หว่า
เฮ้ย เขา มันแปลกๆนะ
คนละเรื่องเลย เมื่อกี้ยังบานเลยนี่อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยสวายว่ะ รถ เนาะ
ได้
เออแห่คาดมึงดูเถอะ
ได้แล้ว
เลี้ยงไว้เหรอ
เลี้ยงไว้สิบโลอะ
ไหนป่า
ไหนก้อน ไหนป้ามึง
ปลาไปเมื่อกี้เนี่ยมึงไม่เห็นไงกูปลาแห่ลงน้ำอ่ะ ก็ปลานั่นแหละปลาเราเรียกว่าปลา
อ๋อ
ป๋าแห่
เออปลาแห่เนี่ย เหี้ยแคสว่ะ
หาดูท่าก็ไม่คือแล้วตะกี้ นี่ทอดแหไม่เป็นยังรู้เลย
แน่เปลี่ยน หลักการ
เออเนี่ย ท่าเหมือนใช่เนี่ย
ให้ดีก็เมื่อกี้
เอออันนี้ค่อยน่าลุ้นหน่อย
ลูกปล่อยไหม
ผมหมอนี่
มึงก็ลูกเทนนท์เหี้ย
เออปลาหมอตัวดีว่ะ
เฮ้ยมันจะล่วงอะดิ
ทำไมอะ
จับก่อนจับก่อนถือไว้ก่อน
ไม่น่าปลานิลเหรอ
ปลากระแปลกแล้ว เฮ้ยมาปลาดุกปล่อยแล้ว
เออกูชอบตัวนี้ว่ะไอ้เหี้ยตัวเหลืองเลย
ปลาดุกปล่อยก่อน ไอ้พวกชอบกันกินไง เรียกปลาปล่อยก่อน ปลาดุกอะ
ระวังมันลงไปในน้ำ
เฮ้ยไปแล้วมึงจับก่อน
ปลาหมอเอาปลานิลเอาปะปลานิลเอาไหม
ตะเพียนไม่เอา
ตะเพียนอย่าไปเอาเลย
ปลา โอ้เชี่ยอ้วนปึกอยู่
เออ
มึงจับดิ
มันปล่อยปลาลูกเผือกด้วยเหรอ
เออ ปลาเผือกเยอะเยอะ เลี้ยงปลาเผือกไว้เยอะอยู่
เหี้ยตัวบ้าเฮ้ยปลาตะเพียนไม่เอาวะ
ไม่เอา อ่ะปลาหมอไปไหนหมดอ่ะ
ที่พายมีแค่นั้น
ปลาเผือกเลี้ยงไว้ไม่ดีหรอก
เอ๊ะ
กินไม่อร่อย
ต้องเลี้ยงปลามัน
เออปลามันนะเวลาย่างมันจะหยด เตาเฉพาะกิจ
เตาเฉพาะกิจ ไม่ใช่เตาภาชนะกิจนะ
<laughs> เตาแบบเตาสนามเตา
ภาชนะ
เหี้ยสาวตก ไปครับ เรียนกินนะดิกินอย่างเดียวชีวิตเนี่ยไม่ต้องทำอะไร <laughs> แต่ชิมก่อน เนี่ยน้ำจิ้มก็เด็ด หอยก็เด็ด
อันนี้ก็อยู่ในช่วง
แต่ถ้าหอยไอ้นั่นนะเราต้องเลียเลียแป๊บแป๊บแป๊บก่อน
ทำไปกินไป
แต่อันนี้เราต้องกินเลยเลียไม่ได้
<laughs> เอ๊ะ หอยอะไร
<laughs> นี่นะครับเราจะมาย่างกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากหอยปลาปูที่หากันมา เนี่ยชีวิตพวกเรา
เพื่อ จุ่มน้ำเพื่อ
ให้ทานดับ
เอ้าตัวเนี้ย
เอา แล้วน้ำนี้เรา
ไอ้เหี้ยก็มึงบอกเพื่อกูก็หยุดจะดิ
โอ้ทักซะไม่เอาอีกเลยไอ้
<laughs>
ก็ได้
เราก็ตัดกับเปลือกหอยปึ๊บ
กินอย่างนี้
เอาเฮียหอยกินฮอทดอก
ใช่หรือ
เนี่ยฮอทดอกนะ
กระดอมัน
อ๋อ
ไข่มันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่กระดอ
แดงเจ๋เลยนะ เงย
อืม
เต็มคำครับ
เต็มไม้เต็มมือเต็มคำเต็มปาก
รู้เรื่อง
กูกินยังวะ เอา <laughs> กูต้องถามตัวเองอยู่เลยว่ากูกินยัง
กูกินให้ไงก็ได้จบจบ
อ๋อแล้วเมื่อกินทีนึงนะ
ฮะ
ก็กินนะกินแทนกูแล้ว
กูกินให้แล้วไง
ตั้งวงทีก็มีของอร่อยอร่อยกินที นี่แหละความสุขของพวกเรา
ถ้าตัวเมียเกล็ดมันจะที่
ไม่ให้ตัวนู้น มันยังไม่ถี่อยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนู้นน่ะตัวเมีย
ยังไม่ถี่เหรอ
ต้องดูหาง
เอ้ยหางเนี่ย
ห่างจะมีเกล็ด
หางที่
ตัวเมียหางที ตัวเมียหางก็ที ถ้าตัวผู้อ่ะ ต้องดูคอใช่ไหม
อ่ะ
คอสั้น
คลองไว้
คอมันจะงวย
คือแล้วคองวย
ควยงอ เหมือนไอ้นี่เลยอะ ปั๊มหลอดอะ เวลาปั่นน้ำมันขึ้นมา
มันเป็นฟองนะ
เออเลยฟอง
หามาแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะ ไว้ให้กูหาอิ่มก่อนค่อยมา
<laughs> เอาไว้ให้หายอิ่ม มึงใช้คำว่าหิวก็ได้มั้ยเอาไว้ให้หายอิ่มไอ้เหี้ยมึงพูดมึงใช้ภาษาไทยงงๆอ่ะ
ต้องไปเรียนใหม่ก็ต้องต่อไปวะ
มึงบอกให้กูหิวก่อนค่อยเอามาเออไอ้เหี้ยเอาไว้ให้หายอิ่ม ภาษาไทยมึงงงๆอ่ะ เออ
จะกินทั้งเปลือกเลยอะ
บ้ามั้ง
คุณนึกว่าจะกินทั้งเปลือกแข็งนะเฮ้ย
โอ้ อือหือ ได้จัด
อืม
มันเยอะเยอะ เดี๋ยวบอกแบ่งให้ครึ่ง เฮ้ย ไม่เอามึงแหละฟุกฟุก
ได้ไง
ฟุกลอง โดนพิซซ่าทำให้เนี่ย
ยอด เรื่องเค็มปี
โอ้โห เค็มปีด้วย
อันนี้คือที่เอามาใช่ไหม
แต่กินหนังมันอร่อย แล้วกรอบด้วยหนัง
ได้เลย
หนังไม่กรอบไอ้เหี้ยเท่
ปลากูนี่จะไปแล้วน้ำแดงเนี่ย
ยอด
โอ้โหก็แม่งอย่างเหนียวเลยอะ
เฮ้ย
เนี่ยความอร่อย
อร่อยจริง ที่เรากินหนังจริงๆสุดยอด
หากินยากนะ
เดี๋ยวสั่งใหม่
สั่งได้ไหมวะ
เออเออ นี่ครับ หนังปลา อืมดีดี
สุดยอดอะ ดีอะดีเลยอะ
ไหน
ชอบเลยอะ
ดีมันนะ
ผมว่า
หมายถึงหนังเนี่ย
ไม่ใช่
กินดีอร่อยดี
อ๋อ นึกว่าดีปลา
2,000 years later.
ที่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
นอนดีๆสิวะ